สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Return Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ โอเคผมก็ขอสวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับ ก็วันนี้นะผมเป็นวันแรกของการเปิดเกมอัปเดตนะผมสำหรับ eFootball สองพันยี่สิบสองโซนมือถือนี่ทุกคนถือได้ว่าเป็นวันแรกนั่นเองนะครับผมหลังจากการอัปเดตครั้งใหญ่ผ่านมานั่นเองนะครับทุกคนโอเค ก็จะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตกันบ้างนะผมก็จะรวบรวมมาให้ในคลิปนี้แล้วนั่นเองนะครับก่อนจะไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์หนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะทุกคน และขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับ หากคุณกำลังมองหาเพจเติมเกมออนไลน์ดีๆนะครับที่คุ้มกว่าเติมเองและน่าเชื่อถือได้ต้องนี่เลยครับผม Inback Thailand นะผมแล้วก็ Inback เติมเกมถูกทะลุมิตินั่นเองนะครับก็นี่เลยครับผมบริการเติมเกมครบวงจรนะครับลด สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับก็คุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนนะผมการันตีจากผู้ใช้จริงและผู้ติดตามกว่า ห้าแสน คนเลยทีเดียวนะครับสายเติมอย่างเราไม่ควรพลาดนะครับผมสำหรับการเติมทองใน PES นั่นเองนะครับและไม่ใช่มีแค่ PES อย่างเดียวนะทุกคน FIFA Mobile ก็มีนะครับก็สนใจเกมไหนอยากจะเติมเกมไหนก็สามารถทักไปสอบถามพูดคุยได้ที่ ไลน์ แอท inback ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage Inback Thailand หรือว่าจะเป็น Inback เติมเกมทะลุมิติได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ โอเคผมก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเมื่อวานนะผมตัวเกมก็ได้เปิดให้เราได้ไปอัปเดตรอกันไว้แล้วนั่นเองนะครับผมก็หลายๆคนก็ได้อัปเดตเตรียมไว้แล้วนั่นเองนะครับและหลายๆคนก็มันขึ้นแบบนี้นะทุกคน ก็คือ มือถือของคุณไม่รองรับนั่นเองนะผมก็ไม่สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าตัวเกมจะมีการปรับปรุงหรือแก้ไขอะไรยังไงกันอีกหรือเปล่านะผมก็ถ้ามีการแก้ไขหรือปรับปรุงยังไงเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตข่าวสารให้ทุกคนได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วนของผมก็ได้อัปเดตไปแล้วนะผมก็เดี๋ยวมาเปิดให้ดูแล้วกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะผมแล้วก็มีข่าวสารตัวอย่างอะไรกันเข้ามาบ้างนั่นเองนะผมนี่เลยนะครับผมเป็นส่วนของตัวอย่างนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยผมในส่วนของ gameplay นะครับผมก็สีสันค่อนข้างสดใสผมก็ได้เปิดไปให้ดูแล้วเมื่อวานนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยครับทุกคน นี่ในส่วนของความคมชัดผมคิดว่ามันดีขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนี่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการเปิดแพ็คก็ประมาณนี้เลยครับทุกคนอันนี้ก็เป็นการจัดทีมนะครับผมก็ดูไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมมาไล่รายละเอียดให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้ครับถือได้ว่าสีสันค่อนข้างสวยเลยนะทุกคนนี่ตามธีมของตัวเกมเลยครับผมนั่นก็คือสีน้ำเงินกับสีเหลืองนั่นเองนะครับก็ก็ถือได้ว่าเป็นสีที่ฉูดฉาดและโดดเด่นมากๆเลยนั่นเองนะผมสีน้ำเงินกับสีเหลืองนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะผมวันนี้นั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้ครับทุกคนก็ตอนที่ผมได้อัปเดตเสร็จแล้วนะผมตอนนี้ก็ยังเข้าเกมไม่ได้นะทุกคนผมก็อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันนะครับนี่ประมาณนี้ครับทุกคนขึ้นหน้าโคนามิมาประมาณนี้ครับแล้วก็ มันจะขึ้นแค่ให้เราได้เลือกภาษานั่นเองนะทุกคนนี่ประมาณนี้ครับ และเมื่อเลือกภาษาแล้วทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนกดต่อไปครับและเมื่อกดต่อไปแล้วทุกคนมันก็จะเด้งออกนั่นเองนะทุกคนเพราะว่ายังไม่สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับก็ ต้องรอเย็นวันนี้นะทุกคนสำหรับการเปิดอัปเดตวันแรกนั่นเองนะผมก็นี่เลยครับผมตามที่ตัวเกมได้ประกาศมาแล้วผมก็จะเปิดวันที่สองมิถุนายนนั่นเองนะผมเวลา ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ ยู ที ซี นะผมก็ถ้าเป็นเวลาประเทศไทยก็บ่ายสามนั่นเองผมหรือว่า สิบห้านาฬิกานั่นเองนะครับก็คือเจอกันแน่นอนครับผมบ่ายสามวันนี้นั่นเองนะครับผมถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูอีกทีกันนะครับว่าตัวเกมจะเลื่อนอีกหรือเปล่านะผมก็ถ้าไม่เลื่อนก็เจอกันแน่นอนบ่ายสามนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เลยครับก็หลายๆคนก็รอคอยกันน่าดูแล้วผมผมคิดว่าเกมเปิดน่าจะล่มแน่นอนครับทุกคนโอ้โหก็คิดยังไงกันบ้างคิดว่าจะล่มหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะครับผมก็ส่วนตัวคิดว่าน่าจะล่มแน่นอนผมเพราะหลายๆคนก็ตั้งหน้าตั้งตารออยู่นั่นเองนะครับโอเค ก็หน้าตาก็อาจจะประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวต้องรอดูทีแล้วกันนะครับว่าภาพหน้าจอจะเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็คือในส่วนของการเลือกภาษานั่นเองนะผมก็ให้ทุกคนได้ดูไปแล้วเมื่อกี้นั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็คือในส่วนของการปรับกราฟิกนะผมภาพความคมชัดนั่นเองนะครับผมก็เป็นกราฟิกหรือกราฟิตี้นั่นเองนะครับผมก็มีให้เลือกประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็นี้ก็คือในส่วนของ frame rate นั่นเองนะครับทุกคนก็ความคมชัดสูงหรือต่ำแค่ไหนก็ปรับได้เช่นเคยนะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับโอเคอันนี้ก็คือในส่วนของการจัดทีมนะผมก็การจัดแผนจัดทีมอะไรประมาณนี้นั่นเองนะผมก็เค้าโครงเดิมอยู่นะทุกคนเปลี่ยนแค่สีสันหน้าตาประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบของนักเตะนะผมรายละเอียดของนักเตะนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะทุกคนจากภาคที่แล้วนะผมจะมีการต่อสัญญาเป็นแมตช์ต่อแมตช์นะทุกคนหรือว่านับจำนวนแมตช์นั่นเองนะครับแต่รอบนี้นะทุกคนเขาจะนับเป็นจำนวนวันนั่นเองนะครับเห็นได้ว่านี่เลยครับผมเป็น เลโอเนลเมสซี่นะผมมีสัญญาก็คือสามร้อยหกสิบสี่วันนั่นเองนะครับก็สำหรับไอเทมต่อสัญญาในภาคนี้ผมก็น่าจะหายากน่าดูเลยนะครับไม่เหมือนกับภาคที่แล้วนะผมภาคที่แล้วก็ต่อสัญญาด้วย จี พี นั่นเองนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูหลังเกมเปิดอีกทีแล้วกันนะครับและอันนี้ก็คือในส่วนของการอัพเลเวลนะทุกคนอันนี้ก็คือ ไม่เหมือนกับภาคที่แล้วเช่นกันนะผมภาคที่แล้วก็แค่อัพเลเวลให้ตันไปแค่นั้นนั่นเองนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็คือสามารถเลือกปรับได้นั่นเองนะครับผมว่าจะให้เอาแบบถนัดตรงไหนจุดไหนนั่นเองนะผมก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้ครับคนนี้ก็ในส่วนของค่าพลังเมื่ออัพเสร็จก็จะอยู่หน้าตาประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับโอเคและในส่วนของการเปิดแพ็คก็ประมาณนี้ครับทุกคนเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะทุกคนเปลี่ยนแค่สีสันและหน้าตานั่นเองนะครับในส่วนของรูปแบบเค้าโครงก็ยังเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมก็บางคนก็สงสัยว่าอาจจะเล่นยากขึ้นหรือยังไงก็ไม่ต้องแปลกใจครับทุกคนมันเหมือนเดิมเกือบทุกอย่างนะผมเปลี่ยนแค่หน้าตาและสีสันนั่นเองนะครับ และอันนี้ก็คือในส่วนของ นักเตะที่อยู่ในคลังนะผมหรือว่าคลังนักเตะของเรานั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับเปลี่ยนแค่สีสันและหน้าตาและรูปแบบของการ์ดนั่นเองนะครับโอเคและมาดูในสิ่งที่เข้ามาใหม่กันบ้างครับผมนี้อันนี้ก็คือ Legendary นะผมหรือว่าไอคอนที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับก็หน้าตาก็ประมาณนี้ครับทุกคนมีทั้งนักเตะไอคอนเดิมแต่เวอร์ชันใหม่นะคนแล้วก็นักเตะที่ไม่เคยเป็นไอคอนก็มาเป็นไอคอนด้วยนั่นเองนะครับก็หลากหลายเลยนะครับผมก็มาพร้อมที่จะดูดทองพวกเราในภาคนี้แล้วนั่นเองครับทุกคนโอ้โหก็ต้องเปิดกันแน่นอนนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับและในส่วนของวันนี้นะทุกคนแพ็คไอคอนที่จะมาให้เปิดก็คือแพ็คนี้เลยครับผมเป็นแพ็คของ เอฟ ซี Barcelona นั่นเองนะครับผมนำทัพโดยแพทริกไคเวิร์ดครับผมอาร์เบิร์ตเฟเรและอันเดสอินิสตานั่นเองครับก็เจอกันแน่นอนครับผมอันนี้ก็ตัวเกมได้ยืนยันมาเลยนะครับว่าจะเป็นแพ็คนี้นั่นเองนะครับโอเค ก็เจอกันแน่นอนครับผมอยากได้ใครกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับและในส่วนของฟีเจอร์นะผมก็คาดว่าน่าจะเป็นฟีเจอร์ของเชลซีนั่นเองนะผมก็ถ้ามาก็น่าจะประมาณนี้เลยนั่นเองครับแต่ยังไม่แน่นะครับว่าจะมาวันนี้หรือเปล่านะผมหรือไม่ก็อาจจะมาในวันจันทร์นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีแล้วกันนะครับโอเคผมดูข่าวสารต่างๆกันแล้วนะครับผมมาดูในการแจกกันบ้างนะผมก็ยังแจกหนักจัดเต็มกันเหมือนเดิมผมตามที่ได้บอกไว้นั่นเองนะครับ วันนี้นะผมเมื่อเกมเปิดนะครับผมเราจะรับทันทีผมคนละสามร้อยทองนั่นเองนะครับจาก login แคมเปญนั่นเองนะทุกคนเกมเปิดปุ๊บเราเข้าปุ๊บก็ได้รับทันทีผมสามร้อยทองนั่นเองนะครับผมจาก login แคมเปญนั่นเองนะครับและในส่วนของ จี พี ครับผมก็คาดว่าจะมีการแจก หนึ่งแสน จี พี นะผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าในมือถือจะมีการแจกหรือเปล่าผมแต่ว่าในฝั่งคอนโซลมีการแจกแน่นอน หนึ่งแสน จี พี นั่นเองนะครับโอเค และในส่วนของ eFootball Point ครับผมอันนี้ก็ได้บอกไปเลยนะครับว่าจะมีการแจกทั้งหมด สี่พัน eFootball Point เลยทีเดียวครับผมถือได้ว่าเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับ ก็จะแบ่งเป็นประมาณนี้ครับทุกคนมีการให้แข่งขันนะผมเป็นสาม challenge นะครับรับไป สองพันห้าร้อย eFootball Point นะทุกคนแล้วก็ challenge ต่อมาครับผมรับอีก หนึ่งพัน eFootball Point นั่นเองนะครับและแค่นั้นยังไม่พอทุกคนยังมีแคมเปญต่างๆนะผมที่ให้เราได้ร่วมกันนะครับผมรับไปอีก ห้าร้อย eFootball Point นั่นเองนะครับรวมทั้งสิ้นก็เป็น สี่พัน eFootball Point นั่นเองนะครับถือได้ว่าแจกหนักจัดเต็มจริงๆครับทุกคนทั้งทองทั้ง eFootball Point และ จี พี นั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยครับทุกคนสำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับก็เจอกันแน่นอนครับผมหลังเกมอัปเดตนะครับก็ย้ำกันนะครับว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมเย็นนี้บ่ายสามโมงเจอกันแน่นอนครับทุกคนก็อดใจรอกันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมถ้าตัวเกมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็อาจจะมีเลื่อนเวลาหรืออะไรยังไงเดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงผมก็จะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบกันอีกเช่นเคยแล้วกันนะครับแต่ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะผมหรือว่าถ้าไม่มีการเลื่อนก็เจอกันแน่นอนบ่ายสามโมงตรงนั่นเองนะครับโอเคผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับข่าวสารและการอัปเดตต่างๆนะผมก็เจอกันแน่นอนเย็นวันนี้นั่นเองนะครับโอเคก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ก่อนจะจากไปผมขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับหากคุณกำลังมองหาเพจเติมเกมออนไลน์ดีๆนะครับที่คุ้มกว่าเติมเองและน่าเชื่อถือได้ต้องนี่เลยครับผม Inback Thailand นะผมแล้วก็ Inback เติมเกมถูกทะลุมิตินั่นเองนะครับก็นี่เลยครับผมบริการเติมเกมครบวงจรนะครับลด สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับก็คุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนนะผมการันตีจากผู้ใช้จริงและผู้ติดตามกว่า ห้าแสน คนเลยทีเดียวนะครับสายเติมอย่างเราไม่ควรพลาดนะครับผมสำหรับการเติมทองใน PES นั่นเองนะครับและไม่ใช่มีแค่ PES อย่างเดียวนะทุกคน FIFA Mobile ก็มีนะครับก็สนใจเกมไหนอยากจะเติมเกมไหนก็สามารถทักไปสอบถามพูดคุยได้ที่ ไลน์ แอท inback ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage Inback Thailand หรือว่าจะเป็น Inback เติมเกมทะลุมิติได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับโอเคผมก็ประมาณนี้เลยนะผมก็เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับผมหลังเกมอัปเดตเสร็จแล้วนั่นเองครับผมย้ำว่าเกมจะเปิดในบ่ายสามโมงนั่นเองนะผมถ้าไม่มีการเลื่อนนะครับย้ำว่าถ้าไม่เลื่อนนะทุกคนโอเคก็ถ้าเลื่อนยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันแล้วกันนะครับแต่ถ้าไม่เลื่อนก็คือเจอกันแน่นอนบ่ายสามนั่นเองนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับหากผิดพลาดกันไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, oh, yeah. I'm dropping bombs, you know. Oh, yeah. No, I'm not stopping, no. Let's go. Conquer the obstacle. Yeah. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick-tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion.
Yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load. That's right. I swear to God that I could drop you, bro. Yeah. I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable. That's how I know that I'm unstoppable.
Yeah, let's go. I don't care what they all say. That's right. I'ma do this thing my way. Let's go. Been grinding hard on it all day. Okay. We work hard, then we all play. Yeah. I'm addicted to the grind, man. That's right. So I refuse to waste time, man. Yeah. One day it all will be fine, man. Let's go. Gotta commit to the climb, man.
You know we're
Back with the Guinness, setting records every minute, every track, an addiction to the fact that we're winning. Still we lack, something's missing, need a track that is hitting.